สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่เราจะมาแนะนำการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงในบ้านนะครับ เลี้ยงแบบ พื้นที่ใช้สอยน้อยๆนะครับ แล้วก็สามารถเลี้ยงเอาไว้ทานเองในบ้าน หรือว่าจะเป็นอาชีพเสริมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหลังจากที่ผมได้ศึกษาในการเลี้ยงมานะครับ ก็มีเริ่มตั้งแต่การเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ขยายมาเป็นลูกพันธุ์ แล้วก็ตอนนี้เลี้ยง เป็นกุ้งรุ่นนะครับ ที่พร้อมจะเป็นพ่อพันธุ์ในรุ่นต่อไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลี้ยงพ่อพันธุ์ก่อนนะครับ เริ่มจากบ่อแรกเลยนะครับ นี่นะครับเราเลี้ยงเป็นบ่อพ่อพันธุ์นะครับ แล้วก็จะมีกุ้งก้ามแดงนะครับ ที่เป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อันนี้จะมาดูวิธีการดูเพศกุ้งก่อนนะครับ สังเกตง่ายๆเลยครับ กุ้งก้ามแดงที่เป็นเพศเมียนะครับ นี่เป็นเพศเมียนะครับ ก้ามจะไม่แดงนะครับ เพศเมียนะครับ อันนี้คือมีตุ่มสีชมพูคือพร้อมผสมพันธุ์แล้วนะครับ ก้ามเขาจะไม่แดงนะครับ อันนี้เป็นเพศเมียนะครับ ไซส์ก็ได้ประมาณสัก 4-5 นิ้วแล้วนะครับ อันนี้เป็นไซส์ที่ กำลังพร้อมผสมพันธุ์นะครับ แล้วก็เลี้ยงรวมกันนะครับ อันนี้เป็นเพศเมียนะครับ ส่วนเราจะมาดูเพศผู้กันนะครับ เพศผู้นี้ดูง่ายๆเลยนะครับ ก้ามจะเป็นสีแดงนะครับ หลบไปซะละอ๋อนี่ฮะ เพศผู้อยู่นี่นะครับ อันนี้เพศผู้นะครับ อันนี้เพศผู้เราให้ดูเพศผู้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ เพศผู้ มองเห็นไหมครับ นี่เป็นเพศผู้ตัวเล็กนะครับ ปกติจะตัวใหญ่กว่านี้ อันนี้เป็นตัวเล็กที่จับได้นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ นี่ดูง่ายๆเลยครับ ตัวผู้ ระวังนิดนึง ตัวผู้นะครับ ก้ามจะมีสีแดงๆนะครับ เป็น ถุงน้ำสีแดงๆนะครับ อันนี้เพศผู้นะครับ ดูง่ายๆเลย ในบ่อนี้ก็จะมีประมาณ10 กว่าตัวนะครับ อันนี้เป็น แม่พันธุ์นะครับ ที่เรา ผสมพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับ เพราะปกติแล้ว การจับกุ้งนี้ค่อนข้าง อันตรายนะครับ ถ้าเกิดกุ้งมี นะครับ นี่นะครับ อันนี้ลูกกุ้งนะครับ อันนี้ลูกกุ้งก้ามแดงนะครับ อันนี้มีตาแล้วนะครับ เป็นตาแล้วนะฮะ ใกล้จะออกมา เป็นตัวแล้วนะครับ คือออกมาเป็นตัวแล้วใกล้ลงเดินเลยนะครับ อันนี้ปล่อยไว้ประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับ เราก็จะได้ ลูกกุ้งนะครับ ชุดใหม่ นะครับ เก็บไว้เลี้ยงอยู่ในบ่อรวมอยู่ในบ่อเดียวกันนะครับ เรามาดู ลูกกุ้งที่หลังจากลงเดินนะครับ ผ่านมา ประมาณนี้นะครับ อันนี้ประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับเราก็จะได้ลูกกุ้งตัวเล็กประมาณนี้นะครับ ลูกกุ้งตัวเล็กแบบประมาณนี้ ลูกกุ้ง2 สัปดาห์นะครับ นี้เป็นบ่ออนุบาลนะครับบ่อลูกกุ้ง2 สัปดาห์ที่เราเลี้ยง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น อันนี้เป็น อนุบาลแล้วนะครับประมาณสัก เดือนกว่าๆถึง2 เดือนนะครับ ก็จะได้ประมาณไซส์นี้ประมาณเกือบ2 นิ้วโอ้โห หนีบด้วย ไซส์2 นิ้วนะครับอันนี้เลี้ยงไม่ยากนะครับอาหารก็ ของผมนี่ก็จะเป็นให้ใบหูกวางนะครับทิ้งไว้กับ จอกแหนนะครับต่างๆทิ้งไว้แล้วก็ข้างในก็จะมีแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้ ท้องแล้วนะครับเตรียมพร้อมในการที่จะ ออกลูกนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับในการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงเรามีบริเวณหลังบ้านนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับก็ใส่น้ำ หรือจะเป็นบ่อปูนนะครับหรือจะเป็นถังโฟม ถังหรือว่าโฟมอะไรก็ได้นะครับ นี่ของผมเลี้ยงง่ายๆแบบไม่ต้องดูแลมากนะครับ ที่ให้ออกซิเจนเพราะว่าบางทีเราไม่ได้อยู่บ้านกลัว ว่าน้ำจะสกปรกนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเรามีที่ปีนให้กับเขานะครับออกซิเจนอาจจะไม่ต้องให้เลยก็ได้เพราะว่าเขาสามารถเดินขึ้นมาหายใจได้เองเหมือนปูนะครับ เหมือนพวกปูพวกกุ้ง จะเลี้ยงง่ายกว่ากุ้งขาวเยอะเลยนะครับ นี้อีกบ่อหนึ่งครับเป็นบ่ออนุบาลลูกกุ้งที่มีขนาด2 นิ้วขึ้นไปนะครับ 2-3 นิ้วละนะครับ แล้วก็จะมี ข้างในนะครับก็จะมี ใบหัวกวางนะครับเป็นบ่อง่ายๆแล้วก็มีท่อนะครับ ในนี้ก็จะมีกุ้งซ่อนอยู่นะครับ อาจจะมองเห็นไหมนะครับนู่นนะตรงนั้นนะครับ ตรงนี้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 นะครับเนี่ยเมื่อกี้ นี่ประมาณนี้นะครับมีกุ้งอยู่ตัวหนึ่ง นี่นะครับ ก็จะมีกุ้งอยู่นะครับ นี่กุ้ง ตัวเริ่มใหญ่แล้วนะครับหลังจากที่ ชุดแรกเราสามารถขยายพันธุ์ได้เราก็เอามาเตรียมให้เป็นพ่อพันธุ์ในชุดต่อไปนะครับวิธีการเลี้ยงง่ายๆเนี่ยนะครับ ก็ทำเป็นอิฐประสานนะครับบ่ออิฐประสาน มีกันแดดกันฝนนิดหน่อยนะครับ เลี้ยงกุ้งเลี้ยงง่ายๆครับเลี้ยงเหมือนปลามังกรนี่นะครับถ้าคนที่มีประสบการณ์ ในการเลี้ยงปลามังกรนะครับ ก็จะรู้ว่าเลี้ยงกุ้งเหมือนกันนะครับสังเกตดูที่เรื่องความสะอาดของน้ำนะครับ เป็นสำคัญเลย นี่ บ่ออนุบาลนะครับยังสามารถเลี้ยงในตู้ปลาได้นะครับ นี่เป็นอนุบาลอีกชุดหนึ่งนะครับ เราเลี้ยงในตู้ปลา นะครับ เลี้ยงง่ายๆเลย ไม่ต้องสนใจ เรื่องอาหารมากมายนะครับ ก็มี ตัวทำความสะอาดนะครับ แค่ไม่ให้น้ำสกปรก
สาม
ครับสิ่งสำคัญของการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับ ก็คือหลังจากที่เรา ดูเรื่องบ่อนะครับ ดูเรื่องคุณภาพน้ำนะครับ สถานที่การเลี้ยงนะครับ ก็ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ จะใช้เป็นกล่องโฟมนะครับ หรือว่าเป็นบ่อหลังบ้าน หรือเป็นท่อปูนก็ได้นะครับ สิ่งสำคัญในการเลี้ยงกุ้งก้ามแดงก็คือเรื่องน้ำนะครับ น้ำต้องสะอาดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าให้โดนฝนนะครับ เพราะว่าถ้าโดนฝนมากกุ้งเราอาจจะน็อกน้ำได้นะครับ เลี้ยงได้ควรจะมี ที่กันแดดกันฝนด้วยนิดนึงนะครับ เพื่อให้กุ้งไม่น็อกน้ำนะครับเรื่องอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ทางผมยินดีให้ความรู้นะครับ เพราะว่าทางผมได้ เริ่มต้นจากการเลี้ยงพ่อพันธุ์นะครับ แล้วก็มีลูกออกมานะครับ ยันผลลูกโตขึ้นมาอาจจะเป็นพ่อพันธุ์ในชุดที่2นะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ กินง่ายสไตล์ปรเมธวันนี้แนะนำเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับ ขอบคุณครับ